ว่าลูกเห็นหน้ายิ้มยิ้มเนี่ยเด้อ
สวัสดีครับ แฟนคลับผู้พันสัปเหร่อนะครับ ได้มีโอกาสมา เยี่ยม บ้านละนาทุ่งนาของหลานชายนะครับ ที่นี่ อันนี้อันนี้เขาจะว่าเอิ้นอยู่หมองไหนก็ตู้ อันนี้เขาจะเอิ้นว่าอีหยังก็อยู่ อันนี้ใช่ไหมบริเวณนี้ไหม
วังอีทา
ฟังนางท่าหรือบ้านอีหยังก็อยู่บ้านหยัง
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า
เออ พระโพธิ์ตำตำบลอีหยังก็
ตำบลพูดสว่างเลยลูกพี่
ตำบลโพธิ์สว่างอำเภอศรีสงครามเนาะ
หมู่สิบเอ็ดตัวนี้หมู่สิบเอ็ด
อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเนาะ มันเป็นนาเขาจะเอิ้นนาปังโบนาใครมาครับ
เอิ้นนะปังเอิ้นนะปัง
ข้าวสวยงามนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นข้าว นี่นะครับ เดือนนี้เตรียมนี้จะจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ช่วงเดือนมีนาครับตอนนี้ผู้พันสัปเหร่อมาคือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ เวลาขณะนี้คือประมาณบ่ายสองโมง นะครับ สวยงามนะครับข้าว สวยงามมากครับ อันนี้คือวิถีชุม วิถีของชาวบ้านนะครับ จะทำนากัน สวัสดีครับโอ้ยอันนี้เขาจะเอิ้นดอกอีหยัง
ครับผม ดอกกระเจียวครับ
ดอกกระเจียวที่ว่ากินกับแจ่วในข้างเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผม
ครับผม
เออ นี่ครับนี่ของโปรด ของโปรดนะเนี่ยเออสุดยอดครับนี่
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
เออ แกงหน่อไม้เนาะอีแม่อันนี้เนาะนี่ใครดูนะครับ
จ้าจ้า
นี่ ใครๆไม่เคยเห็น
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้ที่ original นะครับถ้าฝรั่งเขาเรียกระบบ original เออ นี่นี่นี่คือต้นของต้นไม้ ต้นของหน่อไม้นะครับ นี่ เออ อืม นี่นะครับ ก็แกงนะครับ สดๆจะอร่อยครับ
แกงหน่อไม้ค่ะ
จะอร่อยครับท่านี้เพราะว่ามันสดมาจากต้นของมัน นะครับ
ร้อน
ฮ่านี่
นี่คือปิ้งหนู
อันนี้หนูโอ้สุดยอดครับเอ้ยนี่
เบาย่าง
เออ อืม
ปิ้งหนูนา
เอออันนี้คือลำน้ำอูนนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผู้พันสัปเหร่อจะพาไปดู
หนูมา
ลำน้ำอูนว่าวิถีเขา หาปลากันยังไง
มาจากอะไร มาจากโถส้วม มาจากโถส้วม ใช่
อืม อืมจะเตรียมทาน กินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยง อร่อยธรรมชาติมากครับ อย่างนี้มีความสุข
มันมาเอาพอมือมาเอาปลาห้าบแต่ละข้างโน่นไร
มีหมดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขา มีถั่วมีพริกนะครับ อย่างนี้ไม่มีอดตาย มีข้าวมีปลา มีพริกนี่ครับ ชีวิตแบบ พอเพียงอิสระ อืม
ตาหนูก็ลงไปในน้ำของหนู
อืม
นี่หนูใส่รองเท้าบูท
เอ้ย
รองเท้าบูท ไม่ตาน้ำมันขึ้นตรงนี้
อืม
เหยียบได้เพราะว่า ยังครับ โอ้โห โอ้โห คนจะชนะ ไปเลย อะไรเนี่ย ทำไมต้องมาเจอเวรกรรมแบบว่าเจอปูนเลยแบบเนี้ย ปูนเต็มเลย อยากลงอ่ะ น้ำเต็มเลย ไม่มีเรื่องเดียว มีโคลนเพียบเลย จมไหมจม จม ไม่ไหว
เอออย่าลงไปลงไปนะ
จม จม
นี่คือลำน้ำอูนนะครับ ลำน้ำสาขามาจากแม่น้ำโขงนะครับ
นะครับ
แม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำสงครามแล้วก็ลำน้ำอูนเป็นลำน้ำสาขานะครับถ้าปกติถ้าเป็นฤดูน้ำหลากจะท่วมหมดเลยแถวนี้ นะครับปลาจากแม่น้ำโขงก็จะขึ้นมาวางไข่ พอถึงฤดูนี้ที่ตกค้างชาวบ้านก็จะจับ ปลา ไว้นะครับ เขาก็จะขึ้นมาวางไข่ ก็เป็นวิธีชาวบ้านก็จะหาปลาเรือหาปลาเขา ซึ่งชื่อว่าเป็นปลาที่อร่อยนะครับอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ย่านนี้จะมีปลาเยอะ เป็นปลาที่มีรสชาติดี
โอ้โห เต็ม เต็มเต็ม
นี่ตัวหนูตัวหนูนี่
นี่แหละคือหนูอันนี้เหรอ หนู
ครับเป็นวิถี ทั้งหน้าอิจฉา
มาเจอกินไม่เลยเพราะกินบ้านนี่
เออ เป็นวิถี
ไม่จะตาย
เป็นวิถีชีวิตที่ น่าอิจฉานะครับมีความสุขนะครับนี่จะเห็นได้เลยครับนี่จะ
แซ่บเลยพี่แสงเลยมันอร่อย
เออ นี่นะครับ
ด้วย
มามามากินข้าวแล้วกันมา โอเค เดี๋ยวเราที่ค่อยๆนี่ กินนาโน่นี่
ครับนี่มี
มาทอดมาพี่เจ้าทอดมาพี่พวกกับเมียนั่งติดกันเลย
ชีวิตแบบนี้มีความสุขมากนะครับ มีคน
มามามาทอดแก้ไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กินข้าวเหมือนกันมา เอาผู้นุ่งคนไหมจ้ะ
เอาก่อนเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเนี่ย
ว้าย
โอ้โหน่าทานนะครับนี่
เอาแล้วเขาก็มีแล้วเขาก็มี
หินห้า
มีแกงอ่อมนะแกงหน่อไม้อ่อมหนูแกงหน่อไม้นี่สุดยอดครับ
มันไปหาหน่อไม้ มามาต้นมาพี่นะต้นต้นลงมาอีก
อืมเอาเลยเอาเลยไม่ง่ายเข้าเข้าเลย
มามาเข้ามานี่นะเจ้านะ
<laughs>
อาจารย์อย่าหนีหนู
มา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 กินหนูนะ
อย่าหนีหนู
มา
มือแกงหน่อไม้เอาแกงหน่อไม้มาอีกเลย
เอาเลยครับ บรรยากาศสุดยอด
ยังบ่สุกได้ปิ้งหนูค่ะใจเย็นๆเด้ กินบ่ว่าบ่กินเสียใจละแกงหน่อไม้คักกว่านี้
เอาตัวนึงเด้อันนี้หั่น เอาเฮือผู้เดียวเลยเด้นี่ บ่ต้องแบ่ง บ่ต้องแบ่งเลย
กินแล้ว
เอาไปไหม
ไปตึ๊ดได้ซั่นอุ้ยอันนั้นได้ซั่น
ว้ายหนูชอบเล่น
เรามาทำ
ไป
มาเที่ยวมาทำ ได้ลูกได้ลูก ชอบเล่น ชอบเล่นชอบเล่นน่ะแล้ว
อย่าไปคุบอันแกงหน่อไม้ก็เจ้ากันแล้วกัน
มาเข้าเลยมุ้งเนี่ย
เอาไปพ้นตรงนี้ก็ได้พ้นนี้
มาถ่ายปิ้งหนู
เออ
ใส่ฮ้อน
พ่อกินได้แม่
โอ้โหสุดยอดครับนี่
ไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์เนาะ
นี่
น้ำจิ้มมะม่วงนะคะ
เสา
น้ำจิ้มมะม่วง
เสาอะ
กินไดโนเสาร์
ฮะ
นี่นี่นี่นี
ไดโนเสาร์อะกินไดโน่เสาร์เหรอ
อืม
ไหนอะไดโนเสาร์
อืม
นี่นี่
ไหนอะไดโนเสาร์
นี่
เอ้า
ตัวอะไร
ตั๊กแตน
ไม่ใช่จิ้งหรีด
ตั๊กแตนตับจิ้งหรีด
เออจิ้งหรีด
จิ้งหรีดตับข้าว
เออกินเลย เอออร่อยเออ อร่อยไหม
เคยกินได้
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
รสชาติแปลก โอ้โห โอ้โห นี่แต่ก้างมันจะชัด
หอมครับ
โอ้โหถ้าติดคอขึ้นมา
โอเคหามาจากที่นานะครับไม่ใช่ ไม่ได้ไปจับที่ไหนนะครับ
เราเองมาแล้วติดแล้ว
ไม่ได้จับที่ไหนเขาจับที่นาไปจับมานะครับ
เอาเนื้อทิ้ง แล้วต้องกินก้าง ตามพื้นปะเมื่อกี้หนูให้แล้วเออมันกินกินหมดสองทีแล้วมันก็หายไปตามพื้น ว่ามีอะไรกิน ไม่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  มีกระดูกให้มันกิน
แบ่งไปให้คนนี้ แบ่งให้ผู้เฒ่าแหน่ จะให้ผู้เฒ่าเขาเครียด
เก็บกระดูกไว้ให้มันกินด้วยนะมันขอแล้วนะ
เป็นคนบ่
เราบอกเงินห้าพัน
ใช่เมื่อกี้ให้มันแล้วมันขอ
รู้เลยห้าพัน
เงินลูกห้าพันนั้นเราเพื่อเสียใจขายข้าวเราจะเพื่อลูกเคย
เออโอ้
สัญญาได้เนี่ย
สัญญาแล้วแม่น้องเออ
เอาน้ำเอาน้ำพ่อก็ได้
พ่อตั้งเอาเฮ้อบ่ได้ว่าเอาน้ำพ่อพ่อตั้งเอาเฮ้อ
ห้าพัน
มันก็เป็นมากมันยาก นี่ดีกว่า
เย็นหยังเดี๋ยวนี้
สัญญาไปนอก
เจ้าเจ้าเป็นพยานเด้อ
บ่ได้อันนั้นหรอก
ไปสองพันหา
เราย่านลูกเคยเราอันนั้น
เพิ่นเป็นโรคโรคภูมิแพ้แต่เพิ่นไม่อยากไป
แพ้แพ้ผมยินจังวะไปไปเมืองหนาว
เขาเท่าเขาไม่อยากไป
เออ
เป็นห่วงลูกเลย
เอามาตื้อของกูก็ได้ห้าพัน
ตามสบายนะครับ
กินเลยกินเลยอุ้ยมันกินแล้วมันกินแล้ว
เป็นก็เป็นว่างนี่นะว่างเอายาบงหอยมาขาหอยนี่นะ
เจ้าแพ้เดี๋ยว
เออแต่พ่อก็ยังบุกเป็นเป็น
ผู้มันเป็น ผู้มันเป็นมันแพ้เราค่ะเจ้าจักว่ามัน
เพิ่นมานั่งบางเจ้ามานั่งหนา
เมื่อกี้พ่อกับโบเป็นพ่อเพิ่งมาเป็นปีนี้พ่อกับ
รุ่นรุ่นนี้เขารุ่นตายยากเลยนะสิ
เอาแม่เอาแม่ตา
เอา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 แบ่งไปแบ่งไป
เอามาทางนี้เนี่ย เอามาทางไอ้ตู้เนี่ยเร็วเราไอ้ตีบาปเอ้ยเอาไอ้เอา
เอาไว้
เห็นเจ้าแม่ใหญ่กว่าเจ้าก็ได้
ปานเคยไหมตี ปานเคยไหมเนาะ
นกฮักนี่
แบ่งเข้ามา
แบ่งแบ่งครับ
เออ
ครับเครื่องเลย
เอาขาหน้าเลย
หน้ากูคนเด้อเพิ่มไปไล่ กูเริ่มไปลัดกูไล่ตีเนาะ
ห้ามไล่หนูมันบอก
ห้ามไล่มาเสื้อ
โอ้เอามาชิมดู
เพราะเราพวกกินข้าวเห็นคน
อืมของโปรดคือกันนี่นี่ก็ได้
เราลัดปึ๊บ
อืมหากินยาก
ย่ำเลย
ครับ
เฮ้ยเสียงดังก๊อบแก๊บเลยอะ
แกงกระเปล่า เอาเปล่า เออ
จัดแปลกๆแล้ว
เฮ้ยอีกแล้ว
มาเนี่ยดู ดังก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอีกแล้ว
ถามมาดูมันอร่อยไหม
อร่อยไหม
ตอบเองเลย
จักแล้วของลูกเขยเจ้า
ทำเองตอบเอง
น้ำพริก แม่หันหมูส่งมาเฮอไตอุดรผู้ได้หันมันมาไกลได้หันนะ
อืม
อาจจะบ่นไปเอฟพาสปอร์ต
กระปุกละห้าพันบ่
เรื่องอะไรได้บ้าง
ดีที่บุญสัญญาไว้
โอ้ยไปแห้งเฮาเราตา
หนูหนูอาปากเนาะหนูเตะ
ไปแห้งเฮาที่ส่งไปขายให้เรา
พาสปอร์ตเขาไปเฮ็ดอยู่หาเส้นทางนี่บ่ได้เฮ็ดนำสำนักงาน
ทางของกูเอ็ดอยู่ อยู่กรุงเทพบ่ โอ้
นี่มันไปกรุงเทพคือกันกันไม่ไป เออไปกรุงเทพผมบริษัทกรุงเทพ
อยู่กระทรวงการต่างประเทศ
มีอยู่จังหวัดก็ไปจังหวัดแล้ว โอ้ก็
มือนี่เอ็ดอยู่
ภาษาข้าวมันมีแล้วเพิ่นอยู่ตรง
อาม่านี่จ้ะ เขาก็เลิกเกินนี่อาม่า
โอ้เราไปเสหนูมาอีก
ซุปกระเทียมมาเฮอกินรส
มื้อนี้หนูเป็นสามสิบพุ่นมาปิ้งหั่น
ลูกครับ หลาย
สิบโตเตอร์เอามาตามหลังฮักก็เบิ่งมันสิบ
อยู่คณะที่ว่าดัดคณะใหม่นี่ก็ได้มาหมังก่อนเลย
แม่ฮักกะสิบ
ไว้ถึงไฟหนู
สิบสอง
พันไอ้มือเนี่ย นี่พวกไก่
สามสิบเหรอมือ
อืม
บ่โทรไปบอก
ต้องไว้ไว้นี่
นับกันได้
นับมาอยู่ไม่ตาม
มือนะต้องไว้ ไม่บ่เกี่ยวเข้า
สามสิบตัว
บ่ได้
ตัวอยู่อ่ะ
พูดกับมือนี่
ลูกให้เลยหนึ่งตัว
ว่าบ่
บ่ได้รับตัวน้อยกัน
มันเหลือเยอะอยู่คัก
ถ้ามันเป็นตัวเลย
เอาเท่าไหร่แล้ว
ให้เพิ่นโตนึงอย่างอยู่สองตัวอยู่หันหัน คักคักคนละ
มาทางค่อยเลยแม่
ว่าข้าวเหนียวพอแม่ปู่ ต้องกับข้าวเหนียวด้วย
เหรอ
ว่าเรามีเอาตู้
อาจารย์ปิด